สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Speed Man นะครับก็คือเป็นแอปพลิเคชันอันนี้นะครับผมนะก็ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินนะครับก็คือผมถอนเป็นเหรียญนะครับไม่ใช่ถอนเป็นเงินสีเขียวนะซึ่งการถอนของเหรียญนั้นก็ยังสามารถถอนได้เหมือนเดิมโดยที่เราไม่ได้เชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขหรือภารกิจที่เราต้องทำในการถอนเงินของเหรียญสีเหลืองนะครับผมถอนเงินวันที่ สิบสอง เดือนเมื่อเดือนเมษายน สองห้า สองพันยี่สิบห้า นะครับก็จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็เงินก็มา เงินก็เข้ามานะครับวันที่ สิบสอง นะครับเหมือนกันเลยเนาะเวลาเวลาสี่ทุ่มยี่สิบแปดนาทีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทจุดหนึ่งหนึ่งสตางค์ด้วยกันนะครับก็หมายความว่าแอป Speed Man นั้นก็ยังสามารถถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งผมก็คือผมถอนในนี้เลยทุกคนนะ ซึ่งการถอนเงินก็คือเป็นการถอนเหรียญนะครับมีเหรียญอยู่ด้วยกันประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญก็สามารถถอนได้แล้วนะครับเท่ากับอยู่ที่สิบ บาทเงินเข้ามาประมาณหนึ่งนาทีหรือไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแล้วก็ถ้าใครนั้นถอนแล้วก็เงินไม่เข้าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็รอประมาณสามวันด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับแอปนี้คือเป็นแอปหาเงินฟรีถ้าเราต้องการที่จะเล่นแอปนี้โดยที่เราไม่ได้เชิญเพื่อน แล้วก็อยากถอนเงินจริงโดยที่ว่าไม่อยากทำภารกิจเหมือนเงินสีเขียวตรงนี้นะครับที่ว่าต้องทำภารกิจนะครับก็คือว่าให้เราไปสะสมในส่วนของเหรียญตรงนี้นะครับผมนะเหรียญตรงนี้สะสมได้ด้วยการทำภารกิจรายวันตรงนี้ทุกคน อ่ะภารกิจรายวันนะครับก็อันนี้ก็คือว่าอ่ะผมทำไปนะครับก็คือให้เรากดตรงนี้แล้วก็กดติดตั้งนะครับแล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับแล้วก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับประมาณแปดวินาทีนะครับพอถึงแปดวินาทีเราก็ทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับอ่ะกดกากบาทปิดไปเลยเดียวนะครับ อันนี้คือเป็นภารกิจง่ายๆทุกคนนะสามารถทำได้เลยนะอ่ะกดปิดไปแล้วก็รอแล้วก็จะขึ้นกากบาทนะครับผม ประมาณห้าวินาทีนะ โอเคขึ้นกากบาทก็คือกดเข้าไปเลยนี่ทุกคนนะจากนั้นเราก็รอประมาณห้านาทีนะครับเราก็สามารถกดรับเหรียญได้อยู่ที่หกสิบห้าเหรียญกับหัวใจสิบห้าหัวใจนะครับต่อมาก็คือเป็นการทำเสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะครับก็คือว่าเราต้องทำประมาณห้างานด้วยกันนะครับงานนี้ก็คือจะได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญนะครับกดคำว่าเล่นนะครับแล้วก็จากนั้นอยู่ในหน้านี้นะครับประมาณสามสิบวินาทีนะพอครบสามสิบวินาทีเราก็จะได้รับในส่วนของหัวใจเข้ามานะครับผม พอครบสามสิบวินาทีแล้วก็กดกากบาทปิดไปได้เลยนะครับนี่ทุกคนก็จะได้ไปสี่หัวใจด้วยกันตรงนี้นะครับแล้วก็ภารกิจของเราที่เราทำอยู่นะครับก็จะเป็นสองทำห้านะครับก็ทำให้ครบห้าภารกิจนะครับเราก็สามารถที่จะได้รับหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญนะครับส่วนตรงนี้คือการดูวิดีโอนะครับก็คือทุกครั้งที่เราดูวิดีโอเราจะได้ไปสามสิบเหรียญนะครับแล้วก็ห้าหัวใจเราก็กดตรงนี้ไปแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอได้เลยนะครับ เมื่อเราดูจนครบแล้วก็คือกดกากบาทปิดไปแล้วก็จะได้ไป สามสิบ เหรียญแบบนี้แล้วก็ ห้า หัวใจนะครับ กดคำว่าฉันเห็นนะครับ ต่อมาก็คือตรงนี้คือการดูวิดีโอสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมแล้วก็มีให้เราดูวิดีโอก็คือดูสะสมให้ครบอยู่ด้วยกัน สิบสอง ครั้ง จะได้ไป หกสิบห้า เหรียญกับ ยี่สิบ หัวใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเราทำภารกิจนะครับ ตรงนี้เราก็สะสมหัวใจจนครบ ยี่สิบห้า ดวงใจ เราก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ แล้วก็ตรงนี้คือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ตรงนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ซึ่งตรงนี้นะครับจะไม่เข้าไปรวมกับบัญชีตรงนี้ แต่มันจะไปเข้ารวมที่กระปุกออมสิน ซึ่งกระปุกออมสินตรงนี้นะครับ ต้องทำภารกิจของการเชิญเพื่อนอย่างเดียว ถึงจะสามารถรับได้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เชิญเพื่อนจะไม่มีโอกาสนะครับ รับได้ตรงนี้นะ ที่ผมคาดคะเนไว้ว่าถ้าไม่ได้เชิญเพื่อนอาจจะไม่ได้รับในส่วนของตรงนี้ได้ เพราะว่ามันจะมีภารกิจให้เราทำต่อเนื่องอย่างเช่นอันนี้คือทุบสิบห้าครั้ง ถ้าเราไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับ เราก็ทำทุกวันนะครับ จนครบสิบห้าวันเราก็ต้องมีการทุบต่ออีก เก้า วันด้วยกันตรงนี้นะครับ ผมนะ ฉะนั้นก็แนะนำให้เราทำแบบการเชิญเพื่อนตรงนี้ด้วยนะครับผม ต่อมาคือผ่านระดับนะครับ ก็คือเป็นการเล่นเกมนะครับ จนครบ สิบ ด่านด้วยกันเนาะ ก็จะได้ไป สามสิบ เหรียญกับ สิบ หัวใจ แล้วก็เวลาออนไลน์คือเล่นแอปนี้จนครบ สามสิบ อ่า จนครบ สามสิบ นาทีจะได้ไป สามสิบ เหรียญกับ ห้า หัวใจด้วยกันตรงนี้นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมหนึ่งตากันทุกคนนะ วันนี้นะครับเพิ่งเล่นไป สาม ด่านเองนะครับผม ก็พยายามอ่าเล่นนะครับอ่าให้ให้ได้ในส่วนของกุญแจแล้วก็ให้ได้ในส่วนของหีบสมบัตินะครับ เพราะว่าเราจะได้เพชรเข้ามานะครับตรงนี้ทุกคนนะ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อยเลยทุกคน นี่ทุกคนนะ คลิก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 ต่อไปนะครับ แล้วก็ปั้มนี่ทุกคนนะ ก็จะได้ หนึ่งจุดแปด เองนี่ทุกคนเพราะว่าถ้าเราอยู่ในเลเวลที่สูงนะครับ เราก็จะได้น้อยนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็นับได้รับเป็น หก บาทกับ สี่ร้อยสี่ เพชรด้วยกันนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งด่านทุกคนนะ ก็เล่นไปประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็งานตรงนี้ก็ อ่ะ งานเมื่อกี้ที่เราทำเมื่อกี้ในส่วนของดาวน์โหลดแล้วก็เล่นนะครับ ก็คือกดรับไปเลยนี่ทุกคนได้มา หกสิบห้า เหรียญกับ สิบห้า หัวใจ แล้วก็ตรงนี้หัวใจครบ สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็คือกดรับเหรียญได้เลย หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก็จะถูกสะสมที่กระปุกออมสินต่อไปนะครับผมนะ ส่วนเพชรก็คือสามารถที่จะแลกเพชรเป็นเหรียญได้นะ ก็คือกดว่าแลกเปลี่ยนปั๊บเลยเนาะ ก็เหรียญตรงนี้ก็คือจะไปถูกสะสมที่ตรงนี้กระปุกออมสินเห็นไหมทุกคนนะ แล้วก็ไปทำภารกิจในส่วนการทุบกระปุกออมสินต่อไปนะครับผม ก็สำหรับเงินสีเขียวนั้นต้องมีการเชิญเพื่อนแล้วก็ เชิญเพื่อนอย่างเดียวนั้นก็ทำไป สิบห้า ครั้งแล้ว แล้วก็มี เก้า ครั้งต่อเหมือนผมแบบนี้ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าถ้าหากว่าผ่าน เก้า ครั้งนี้จะมีต่อหรือเปล่า หรือสามารถถอนเงินได้เลย อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงก็ตามที่ผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ก็วิดีโอนี้ทุกคนนะครับก็มาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินของแอปพลิเคชัน Speed Man ก็ยังสามารถถอนเงินได้เหมือนเดิม แต่จะเป็นการถอนเงินของเหรียญสีเหลืองตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจหาเงินฟรีก็สามารถที่จะไปเล่นกันได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ